เลนส์กล้อง iPhone แตก เปลี่ยนเลนส์ราคาเท่าไหร่ เช็คได้ง่ายๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ่ายเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงปัญหาหากเลนส์กล้อง iPhone ของเราแตกนะคะ เปลี่ยนเลนส์ราคาจะเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถเช็คได้ง่ายค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้งาน iPhone ตั้งแต่ iPhone สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ ที่กำลังพบเจอปัญหากล้องหลัง iPhone แตกทำให้เวลาที่เราถ่ายรูปนะคะ รูปที่ออกมานั้นนะคะ ก็จะไม่ชัดค่ะ แต่หากถามถึงสาเหตุที่ทำให้เลนส์กล้องหลังแตกนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าโดนของแข็งนะคะ กระแทกใส่เลนส์นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าหากเลนส์กล้องของเราแตกนะคะ ผู้ที่ใช้งาน iPhone หลายๆคนค่ะ ก็คงอยากจะทราบราคาเปลี่ยนเลนส์กล้องนะคะ ก็สามารถเช็คได้ง่ายเช่นกันค่ะ โดยสามารถเช็คได้ง่ายนะคะ ที่แอป Apple Support นั่นเองค่ะ แล้ววิธีเช็คราคาเปลี่ยนเลนส์กล้อง iPhone นะคะ ก็สามารถเช็คได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่แอป Apple Support ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกไปที่อุปกรณ์ iPhone ค่ะ และแตะไปที่การซ่อมแซมและความเสียหายค่ะ และเลือกไปที่ด้านหลังของ iPhone เกิดความเสียหายค่ะ เลือกราคาค่าบริการสำหรับ iPhone ค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกประเภทกล้องหลังค่ะ และเลือกรุ่น iPhone หลังจากนั้นนะคะ กดทราบราคาโดยประมาณได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถเช็คราคาเปลี่ยนเลนส์กล้อง iPhone ได้ง่ายๆแล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ